ทำความเข้าใจเรื่องหัวใจ 3 ดวงในการบริหารจัดการสิทธิ์ในเว็บ mytcas ที่น้องๆ ตอนสมัครจัดอันดับรอบที่ 3 สงสัยกันนะคะ เราขออธิบายง่ายๆในสูตรของพี่บิวแล้วกัน น้องมีอำนาจในมือ 3 คลิกค่ะ ในระบบ mytcas คือยืนยันสิทธิ์ 2 ครั้ง และสละสิทธิ์ 1 ครั้ง เท่ากับหัวใจ 3 ดวง โอเคไหมทุกครั้งที่มีการยืนยันสิทธิ์นะคะ น้องจะติดสิทธิ์ในรอบนั้น และไม่สามารถสมัครในรอบถัดไปได้ เพราะฉะนั้นน้องต้องกดสละสิทธิ์เพื่อไปรอบถัดไปสำหรับน้องๆที่เคยยืนยันสิทธิ์มาไม่ว่าจะเป็นในรอบ portfolio หรือรอบโควต้านะคะ แล้วน้องจะมาจัดอันดับในรอบที่ 3 น้องจะต้องกดสละสิทธิ์ถูกไหมเท่ากับในระบบของน้องน้องจะเห็นว่าหัวใจน้องจะหายไปทั้งหมด 2 ดวง จะเหลือแค่ดวงเดียว ก็คือเท่ากับอำนาจคลิกที่พี่บอกไงเราใช้คลิกยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว 1 ครั้ง คลิกสละสิทธิ์ไปแล้ว 1 ครั้ง เหลืออีกคลิกที่เหลือคือการยืนยันสิทธิ์ในรอบถัดไปแล้วนะคะ เช่นเดียวกันกับหัวใจที่น้องหายไป หัวใจที่เหลืออยู่ดวงเดียวของน้องเนี่ยก็คือการยืนยันสิทธิ์ แต่ข้อควรระวังคืออะไรคะ ในกรณีของคนที่เคยยืนยันสิทธิ์และสละสิทธิ์ไปแล้วในรอบที่ 1 หรือรอบที่ 2 ค่ะ เพื่อมาจัดลำดับในรอบที่ 3 น้องจะเหลือหัวใจแค่ดวงเดียวคือการยืนยันสิทธิ์ถูกไหมแต่คราวนี้ในระบบรอบที่ 3 นะคะ รอบ admission มันคือการ auto clearing ค่ะ มันติดแล้วมันติดเลย โอเคไหมในกรณีนี้เราจะมี 2 เทคนิคสำหรับ 2 กลุ่ม 2 สายนะคะ สายเสี่ยงกับสายปลอดภัยให้น้องๆเลือกว่าน้องจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปค่ะคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะ แล้วก็ดูในคลิปถัดไปได้เลย เดี๋ยวพี่จะลงให้ว่าใครที่เคยกดสละสิทธิ์มาก่อนหน้านี้แล้ว ต้องทำยังไงกับการ auto clearing ระบบยืนยันสิทธิ์อัตโนมัติใน TCAS 6 รอบที่ 3 รอบ admission ค่ะ